มาสอบพ่อใหญ่อั่นเว้าเรื่องอิหยัง
อืม ว่าเดี๋ยวคอยเดี๋ยวมาสอกที่ไหนคอยไม่ได้บอกเรื่องผีผีว่าผมไม่เคยเห็น
เออมาคุยคุยกันว่า
เออเกิดมาผมไม่เคยเห็นผี
ผู้คุยพ่อใหญ่ฟังแต่ตัว
เออ
ผู้บอกให้ฟังเอาพ่อใหญ่
อืมนี่เท่าเจ้าก็นี่ตอนจ้อยนี่เขาเคยเคยเห็นผี
อ่า
คอยไม่เคยเห็นผีเด้
อืมบ่เคยเห็นดอกว่าว่ามันโตจังไหนว่าผี
เดี๋ยวบ่มีแต่ผีหลอกคนแล้วมีแต่คอยหลอกผี
คัน คัน คันเห็นคันเห็นแล้วนี่กะสิจับใส่ของมาสู่พี่สู่น้องฟังอยู่ให้เบิ่งอยู่เด้กันว่าผี
พ่อใหญ่ก็ให้พ่อใหญ่จ้อยบอกประสบการณ์ให้ฟังแหน่ร้อน
อืมเอาครับสวัสดีครับมื้อนี้จ้อยจุกจิกสิพา
มาตัวพ่อใหญ่นี่
มาตัวผู้เฒ่าเอาเว้าเรื่องเรื่องหนึ่งจ้อยสิมาเว้าเรื่องสู่ฟัง อันนี้ก็ถือมากับตัวเด้อครับ
อืม
มากับตัวเห็นมากับตัว
อืม
บ่ได้ว่าหยังดอกเรื่อง
เห็นผู้เดียวเห็นสักคน
เห็นไปผู้เดียว
นี่ไง
สมัยอยู่บ้าน
มีผู้เสียมาเนาะไปผู้เดียวเนาะ
อยู่อยู่บ้านนอก เสียบ่เสียกะ สิเว้าสู่ฟังครับ
ผู้นั้นเห็นผู้นี้เห็นแม้คอยเสียเป็นตัวเสีย
บ่บ่นั่นเด้
บ่จะได้อีกบัด
มันมีมีเรื่องที่เว้าสู่ฟังอ่า สมัยได้กี่ไปหายิ่งนกยิ่งหนูเนาะ
อืม
ไปหยอดเขาไปนั่งเนี่ยจังหวะเกี่ยวเขาแล้วแม่ไม่ต่อเฟี้ยงกับเดียงได้ไง
อืม
อากลากเลี้ยวลงกลางทงนี่ขาวยันพานเหมือนนี่ต่อเฟี้ยง
ยังเขาจะพัน
ต่อเฟี้ยง
บอกได้ว่าน้ำ
เออต่อเฟี้ยงก็ยังว่าต่อเฟี้ยงต่อเฟี้ยงอยู่
ว่ามันน้ำไม่เขาจันพันเลยแต่มันว่าต่อเพียงเรียกเออตัวนู้น
เฮ้ย เจ้ามันสวาดเจ้ามันใน
ก็สอกัน
เออ
เออ
ก็ว่าต่อ
ก็หาหมองสุดกันได้เนาะ
ก็ว่าต่อเพียงเรียกเออตอนนี้ว่านักข่าวจันพันก็มีแต่น้ำเลย
เออ เลี้ยวลงไปก็แจ้งว่าก็เลยไปหายิ่งยิ่งนก
อืม
ไปยิ่งนกยิ่งหยังนี่ล่ะ เพิ่นว่าหน้าตรงนั้นชี้ให้เด้
อืม
ชี้ให้มึงอย่าไปเด้อ พวกบ่บ่เสีย มันมีพ่นใหญ่สามพ่นสี่พ่นเด้ พ่นบักนี้สามพ่นสี่พ่นหน้าตรงนั้น
หมูต้นพ้นนี่ก็อยู่ไกลกันเลย
พ่นหอบ่
พ่นคอยพ่นบักหัวคา
มันพ่นตั้งนี่ละบ่ได้หอดอกกับพ่นตั้งนี่ละมันบ่ได้พ่นหอดอก
เออพ่น เออพ่นดังพ่นพ่นขี้ดินนี่ละ
เออมันมัน
เออบ่ได้เอาปูนไปเทดอก
มันบ่ได้หอดอกพ่นน่ะมันก็ตั้งอยู่มันละ
เออมันก็ตั้งอยู่กับขี้ดินนี่แหละ
อืม
ก็เลยว่า ไปหายิ่งก็ว่านกเขามันนอนเลี้ยงมันนอนจังซี่เป็นว่าเพิ่นสมัยที่เพิ่นพาไปยิ่ง
อืม นอนนอนน้ำพ่น
แม่นก็เลยไปยิ่ง ไปผู้เดียวหรอก
ไปแล้วก็เว้นก็ขึ้น
ไม่ยิ่งนก ไปไปไปมึงสิไปยังเวียนได้อยู่บ่
เจ้าแล้วว่าไปยิ่งก็เว้น
เขาสิบ่ว่าตาบอดดิมึงยิ่งแห้งอยู่ว่าดิ
ว่าไม่จอบยิ่งก็เว้นนะนะ
ก็เลยว่าไปปุ๊บ พ่อจะไปหอดเดี๋ยวพอไง
อืม
แย่งเห็นไกลๆ
บอกแล้วว่าหันว่าจะว่าพอไง
อืม
ขอโทษขอให้มันลืม
เอาไปเอามามันจิตน
พอลุงพอลุง
ว่า มันก็สิไปหาเหล่าไม่กินเนี่ยมันเมาซะก่อนไอ้จิตเพียงไว้ก็เอานะ มันสิไปหาเหล่าไม่กินมาเมาเนาะ มันยังว่าจีได้รนนอันน้าไอ้คิด
บอกเล่าอย่างนี้ว่าจะว่าจะว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าพ่อลุงพ่อลุง
น่าเอานะ เออ
เอาก็ไม่เอิ้น
ตาย
เออ
จะว่ามันเอาหน่อยโพด
มันก็จีได้กันไอ้คิดเนาะ
เอาเดี๋ยวมันจะเริ่มเรื่องผี
โอ้
ว่าไป
บ่ไปไปมันก็แม่นความจริงล่ะ
อืม
จ้อยจุกจิกเว้าสู่ฟังแม่นเรื่องจริงนี่ล่ะถือมากครับตัวก็คือว่า แย่งไฟไป นางอุ้ยปุยอยู่
เหนียวอุ้ยปุย
อยู่ทั้ง ปลายไม้ว่ามันดันนกเข้า
นางตรวจโปรดมาเป็นนางอุ้ยปุย
เอามันขาวกุ้มๆอยู่เนาะ
แล้วเขาอยู่บ่ลูก
ทางเฮาก็ว่าห่วยวะ
ก็ได้เฮ็ดเป็นโมเฮ็ดตักกะติ
หันหันหลังใส่เฮาผู้เด้ หันหลัง
เป้าเด้อเดี๋ยวแม่
ปูนปูนอยู่ งางใส่ ก็บ่ไก่ได้ไปยิง
อืม
ไม่
จำไหน
ซ้ำนี่ก็สิว่าไก่บ่นี่ก็สินี่ละลาดลาบนี่ละลาดลาบนี่ละ
เออ
ยืนยิงปืนแก๊บลูกโดด
ปประมาณสิบเมตร
แม่น ยืนยิงปืนแก๊บลูกโดดไม่ซ้ำเป็ดเทียดปานนี้กูก็สิยิงถือกตัวพันมัน
อืม
เว้านะ
อืม
คือในใจอันปานนี้สิเป็นยางไก่หยัง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปันดิ
ใส่แล้ว เออตัวใหญ่ปานนี้เนาะเนาะ นั่งอุ้ยปุยอยู่เนาะอยู่เทิงกันปลายควายไป
อืม อืม
ก็นำไป บ่เห็นหอดตก แย่งไปอีกคนข้างๆนั่งอยู่คือเก่า งัดปืนใส่อีกแล้ว
โอ้ย
น้ำยิ่งอยู่หันละ
บ่
น้ำยิ่งอยู่หันจนว่า เป็น
เขาคือว่านั่งอยู่ของเขาคือจะไปนั่
มันสามพ่น
โอ้
ยิ่งพ่นนี่ก็ไปพ่นนี่
โอ้
ยิ่งพ่นนี่ก็ไปพ่นนี่กลับมาพ่นเก่าอยู่เลย
บ่
กะของก็ว่า
มันเห็นมันบินมาเห็นมันบินมา
บ่เห็นบิน
ไฟ
ยิ่งตั้มเข้าไปนี่ก็บ่เห็นบิน
อ๋อคือว่าไปพูดนั่นพูดนี่
แต่ว่าแย่งไปอีกพ่นหนึ่งไปเห็นมันนั่งอยู่หัน
บ่ โอ้แย่งไปเห็นรถเห็นนางนางลงไปไหมน่ะ
แม่น
โอ้
ปรากฏว่ายิ่งโป่งไหนก็ใหญ่ขึ้นโป่งนั่นเด้
บ่
ยิ่งโป่งไหนก็ใหญ่ขึ้นโป่งนั่น ผมก็เลยนะนำยิ่งยุ่งซะละ
อืม
กะว่าเดี๋ยวให้ได้นกตัวนี้ว่าซั่นดอก
แต่ว่าลูกปืนเราไปได้บ่นู่นน่ะคือคือยิงดูเด้
นะ ไม่ ลูกนี่ว่ามันเอาไป สามขีดวะลูกปืนจับห่อ
สามสามขีดโอ้บ่ธรรมดาได้หนักเลยแต่ปืนหนักเด้
เอ้ย สามขีดนี่
เนี่ยสามขีด
บ่พอสามโลหรอกวะสามขีด
อืม
แต่ว่าน้ำยิ่งเอาให้ได้กะบ่ได้ ปัดผลสุดท้ายยิ่งฮอดสิบโป่งแล้วเนาะ
อืม
มึงเป็นจังไดวะ
อืม
มึงมาหลอกพ่อแก่มึงจีนหรอก
อืม
มึงให้จีนหรอก เก็บจังไดได้หอบเปี้ยงกันแล้วเปี้ยงคนฟาดเขาเนาะ
เพียง เออ
หอบมาเลยเป็นฟอนเป็นฟอนหอบมาหอบมา
เออ
โมเมนเอามานอนเนี่ย
ว่ายัง
เอามาจูดเลย
เอามาเผาผี
หยุด
เอามาเผาผี
จุดหยุดพ่นบ่
จูดพ้นเลย
บุย
จูดฮอดพ้นฮอดเถียงหน้าหน่อยอยู่เรื่องพ้น
<laughs> จอดจวดเงี้ยนเปิ้นตัวตัวเปิ้นเอาวะ
ตูบตูบแล้ว
ตัวปู มวตัวปูตาเวียน
จักแล้วข่อยกันได้เถียงหน้าหน่อยเนาะ
โอ้ยตัวตัวปูตาต้น
โอ้ยก็จูดแม่
ก็คือพ่นหอ
ตาย
งแล้วแล้วมันหลอกผมเนาะ
ข่อยละ ก็คือพ่นหอข่อยละเพิ่นก็ยังเฮ็ดตูบให้
อืม
ก็จูดเลยจูดแล้วแล้ว
อืม
ผีบ่ให้วะ
อืม
คนไทยผีบ่ให้
บ่
คนให้เจ้าของคน
เจ้าของหน้าให้ผมเห็น
เออให้ว่าไง
ยังมือเศร้ามา
หาไปจูบพ่อข่อยให้หยัง
ให้เออ
ไปจูดพ้นกัน
เออ
เอาคือว่าผีให้คือบ่ให้
อืม
มีแต่เจ้าของหน้าให้
แต่แต่แต่เจ้าของหน้าให้โอ
อืม
ให้
้ จะว่างในบันว่างในบัน
มา
มาหลอกข่อยมันขึ้นผี
ไม่ ผีหน้าเจ้ามันหลอกข่อยไว้กับวางทีแล้วเนาะ
อืมเออ
คนก็ว่ามันให้จักแล้วมันบ่ได้ด่าข่อยเนาะดอกมันก็นั่งซื่อๆเนาะดอก
เออ
ไล่ปืนยิงอยู่หั่น
<laughs>
สิบกว่าป้องมันบ่ได้เนาะมันบ่ได้เนาะ
เออเฮียอะไรบันเผาเลยย่างหันหลังไงเลย
โอ้ยก็หันหลังให้แล้ว
บ่ไปไปต่อบ่
ไปต่อไปหายิงนกต่อไปเยอะครับ
บ่
ตื่นเจ้าหมูเศร้ามาไปต่อแล้วมากลับขึ้นมานอนประมาณตีหนึ่งตีสองตื่นเจ้าหมูเศร้ามาถ้ายิงหน้าแล้วผลมาด่า
เออ เออบ่
ผีบ่ได้จักเพีย
บ่มันใหม่ยังมันใหม่ป้นมันหมดเลยบ่
คนใหม่ถึงหน้าหน่อยก็พ้นเพิ่นว่าท่านเพิ่นเสียดายถึงหน้าหน่อยว่าท่าน้
โอ้ โอ ได้ไปไอ้ตูบเป็นโอ้
ทางนี้ว่าผีหลอกก็เลยเผา
อืมเขาอยู่เนาะ
อืม
ได้ได้บอล
บ่ได้แล้วก็ยังได้ว่าได้เผาได้จูดแล้ว
บ่มันขึ้นบอลนี้จากอะไรไปหากินเม็ดอะไรบ่
ก็ได้อยู่ครับ
มัน ได้ยังไง
ได้หนู ได้นก
เอาไปหายิงนกกันเลยหนู
เอาไปยิงทั้งนกทั้งหนูเนาะ
หนูยิง
โอ้ย
หนู
พ่อยังก็ยังว่ายิงอันนั้นเนาะ
อืมฮะพ่อมาเรียนบ้านเต้มาดิ
บางคนจะไปตึกแหเอาป่าก็ยังได้เขียดเขาเขียดพร้อม อืม
อืม
พ่อยังเอาบัวไปใส่กินได้
ถือปืนจับไปแล้วถือปืนไปแล้วไปหายิงแล้วแล้วโอ้กูมาหายิงนกกูบ่เอาดอกหนูเห็นหนูแท้ๆบ่เอาบ่
อืมเอา
กันว่าไงไป
อืมเอาเอาเลยแล้วเนาะ
อ๋อนั่นแล้ว
เอาพอจะแนวเลย
ก็ยังว่ากันไปบ้านแหไปไปพอปลาไหลคือปลาไหลอยู่
ไงไปพ่อพ่นพักกระเจ้าเนาะดวกหอยพ่อบัวเนาะเอาพ่อพ่อบัว
อืม
อยากหอยพักหอยบักพริก
บักบักพริกเด็ดเอาเบิดเด็ดเอาเก็บเอา
ผมผมก็ว่าอยู่กันว่าจัว
วายพอกายสวนเนาะ
บ่คือคือบ่ถ้าคือบ่บอกเพิ่นยังลุกขึ้นรุ่นมาคือบ่ว่าอ่า
อืม
หลอกกันก็สิมาหลอกมือนึงมือเดียวบ่คือบ่หลอกแต่มือแรกคือบ่ว่า
ถามผู้ใดก็ว่าบ่ได้ยินน่ะ
อืม
คันสิเข้าห้องน้ำก็ปลุกกัน แม่ป้าแม่ป้าพาไปเข้าห้องน้ำแน่น้องย่านมองมองหมู่ข่อยนอนนี่นะในวัดเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นตู้กระจก
อืม
แต่ว่าพวกพ่อใหญ่นี่นอนอยู่ทางนอกทางนอกก็บ่ได้แอมเนาะเอาแตาผ้าแหล่ๆไปอ้อมซื่อๆผู้ใดตายก็คิดย้านเบิดเลยเนาะ บาน
คง
คันสิเข้าห้องน้ำออกจากตู้แวนได้บานน่ะ
คนที่นอนคนละล่างนอนตู้
ออกจากตู้แวนก็ย่างไปมันก็เหลียวเบิ่งเบิดเนาะเหลียวไปไสก็เห็นขุมคนเห็นเมมเนาะก็ย้านตัว จังไดจะว่าไปฝันมากวดวัดสวดสวดพาไม้ไผ่
อืม
พาไม้ไผ่พานั่นพานี่ก็จังทั้งวัดสิเป็นงานเขาเจ้าเตรียมนะเตรียมสิ่งเตรียมของบัดยามมื้อเช้าว่าแม่ยายปิ่นตายเด้เฒ่ายามมื้อเช้าเขาเจ้าเลยว่าแม่ยายปิ่นตายตัวเพิ่นว่าก็สิแม่นขวนเพิ่นมาก่อนทางนั้นต้อนรับเนาะ
อืมอืม
เออทางผีทางคุณก็สิต้อนรับต้อนหยังน่ะนะ
บัดนี้ผู้เป็นคือยันบัดนี้
ย้านแล้วเนาะข่อยย้าน
เฮ้ยบ่
พ้องให้
ช่วยเพิ่นเนี่ยเว้ยเนาะ
บ่นะพ้องให้นอนบ่ใกล้กันเด้ มีมุ้งครอบแหม
ครับ
มีมุ้งครอบนอนมองไผมองมันเที่ยวแล้วเบิ่งตากันย้าน
โชคดี ว่าว่ามีหมู่
เออ
คันบ่มีหมู่นี่มึงเอ้ย
เอ้ย
ไกลกันนอนไกลกันนี่
เออพ้องไกลกันเด้น่ะเพิ่นบ่ให้นอนไกลเด้
ห่างคนละสามสี่เมตร
อืม
อืมห่างกันเนาะ
เว้ย
นอนห่างกันตัว
บัดนี้เห็นบ่บัดนี้คำว่ายันยันเห็นบ่
บ่บ่เห็นแต่ห่างญาตินะห่างคืดย่านเฮาห่างคืดย่าน
นอนที่ภาษากันเนาะ
อืม
ก็ยังว่า
นอนอยู่พี่ประสาทเนาะ
ถามว่าผีหลอกมันอาจสิมีหรืออาจสิบ่มี
อืม อืมอืมอืม
ถามว่ามันมีบ่ก็บ่ฮู้มัน
เออ
พิสูจน์บ่ได้เนาะ
เอาเออมันพิสูจน์ว่าได้
แต่ว่าถามว่าย่านหยังย่านเจ้าของนี่เราไปมา
ย่านคือย่านเนาะ เจ้าสิว่าหยังขนาดข่อยนอนเฮียนพ่อใหญ่ เจ้าไปนอนทางหิมข่อยสินอนทางเข้มโทรทัศน์
เอาคือว่านอนหันหน้าใส่กัน
บ่ข่อยข่อยนั่นย่านแต่ว่าเพิ่นหันอยู่
ว่าจังซั่นนะ ว่าว่าจริง
บ่แม่น
ว่าตัวลูกตัวเต้าตัวนี่แหม
ยามนอนอืม
แม่นไม่ได้ตัวหันหน้า
อีหลีอีหลีได้จอยเรียบเริ่มแรกก็หันน่ะ
ก็จะค่อยไปไม่เนาะ
คันนอนรับแล้วก็จังไปไปไปมัน
ไปไม่เริ่มแรกก็ต้องหันหน้าหากันสักคน
แต่ว่าข่อยเป็นคนขี้ย่าน
แม่นบ่
บ่แม่นหันหน้ากันตลอดคืนนี่
เออ เออคันเฮียนกว้างๆเนี่ยข่อยนอนบ่หลับพอหลับก่อนเนาะ ข่อยอ้วยไปข่อยก็คิดย่านผีผู้นั้นผู้นี้ตายคิดย่านเบิดข่อยย่าน
นั่นล่ะ
เออข่อยย่าน
คือ คือ เอ้าย่านหยัง
ย่านผีหลอกคิดย่าน
มันเป็นดวงมันเป็นดวงแนวพี่หลอง
มันบ่เป็นตัวจังไดล่ะเฮาคิดซื่อๆเฮาวาดภาพไปซื่อๆเฮาก็คิดย่านผู้นั้นผู้นี้ตายคิดย่านเบิด
เรา
อืม
เฝ้าเพื่อนผมนี่บ่บ่ได้ย่านเนี่ยเพราะว่าเห็นมาแต่น้อยเห็นมาแล้วก็ขึ้นซื่อๆเฉยๆเออ
อืม อืม เอาน้องน้องเคยข่อยเพิ่นไปหน้าเพิ่นไปหน้าตาเช้าเนาะ
นอนเอาอีหลี
อืม
สมัยตะกี้ผมนอนหน้าเนี่ยครับ
เออพ่อใหญ่นี่ก็นอนหน้าเนี่ย
นอนอยู่หน้าเลยเด้ เฝ้างัวเฝ้าควาย
เออ
เลี้ยงงัวหกเจ็ดตัว
เออ
นอนอยู่หน้า
บ้านนี้
ขี้ข้านความว่าขี้ข้านจูงงัวเข้าบ้าน
ขี้ข้านจูงว่าเข้าบ้านติ
พ่อนั่นก็นอนหน้าอยู่ผู้เดียวใต้ตะเกียง
อืม
มันมีดอกไฟพลังงานแสงอาทิตย์อาดาก
แม่นแม่น แม่นมันบ่มีไผ
ใต้ตะเกียง
อันเพิ่นก็ไปหน้าตาเดือกเนาะเพิ่นก็เอาอันเอาผ้าปุ้มอัดฝูงคุ้ยเนาะเพิ่นย่านเพิ่นย่านเคยไงได้ยินว่าเพิ่นไปแล้ว
แม่น
พ่อหน้าข่อยนี่หน้าทั้งๆนี่มันสิเป็นปราสาทเด้
แม่น
ทางเส้นใต้นี่เป็นธง เพิ่นก็ไปเนาะแล้วว่า เอิกแดงห้วนห้วนลุง เอิกแดงแดงผ่านมาคือจังเขาเจ้าสิไปหาอันไปหาเที่ยวหาเหรียญบันตีซีมาแม่นบ่ตีซีมาเฮียน
ครับ
เอิกแดงจึงครึ่งคุ้ยข่อยแลนถอยหน้าถอยหลังถอยหลังแล้วก็แล่นหม่ำกวนข่อยข่อยก็แล่นน้ำคุ้ยข่อยย่านฮอดมือรุ่นข่อยบ่ไปแต่เดือกแล้วข่อยย่านพี่หลวกบ้านฮะแต่กี้เพิ่นดักไป
อืม
ย่านพำเขยกันนั่นไปก่อนเพิ่นก็ฟ้าวไป
ผมว่าใครย่านหรอกเพราะว่าผมมันนอนหน้าเห็น
ข่อยอัน
ซื่อๆเฉยๆนะมันเป็นน้ำขึ้นกับยังเป็นแต่ว่าถามว่า
เออ เออ
ตะกี้ผมนอนหน้า
เออ
นอนตั้งแต่มหนึ่งจนจบมหก
เออ
นอนหน้าแต่ว่าย่ำไปโรงเรียนย่างลัดธงไปนั่นละขี่จักรยานเด้
ขี่จักรยานละทงเทีย
ขี่จักรยานลัด ลัดธงไปขึ้นโคกพิภาษาออกหัน
มันก็บ่
หัวโรงเรียนใหญ่นั่น
มันก็บ่เห็นเป็นตัวเป็นตนดอกจอยตอนนั้น ไอ้ตะกี้บ้านเฮามันตำหูก่อนเนาะ
แม่น
ลูกข่อยไปโรงเรียนได้นั่นได้บุ๋มเข้าไปโรงเรียนแล้วบ้านนี้ข่อยก็ตำหูกซะก่อนจะไปเลี้ยงควายโหดสวน บ้านหน้าข่อยนี่มันสิผ่านภูตามันเป็นป่าไม้อึมครึมทั้งใต้เป็นตูบใหญ่แม่นบ่
แม่น
ตูบปูตากับผ่านไปนี่บ้านมันสิมีกก กกพอกใหญ่สามต้นใหญ่จอย
ครับ
กอดกับบ่หุ่ม มันมีกกไก่สูตำๆอ่ะเนืองงากอง มันก็งาฟาดขี้ดินเทมเทมเนาะคุ้ยข่อยก็แล่นถอยหน้าถอยหลัง
เอ้า เอา เอาที่อันผู้เด็กน้อยซุมื้อสิบ่ฮู้จักได้กกพอก
บ่บ่เข้าไปจากกกพอก มันแล่นถอยหน้าถอยหลังข่อยก็หาฝุ่นเนาะ
ก็ปากกาซูยังมูเลย
มันถอยหลังแล้วมันก็หม่ำแล้วข่อยก็แล่นมันก้นคุ้ยพองหาฝุ่นเนาะข่อยย่าน
เออ สอง
ก็ยังมอนหม่ำเขากินได้หม่ำคือ
เออ
เออแล่นเนาะ
เอามัมนี่คือเรียน
แล่นเด้แล่นจักให้หันเออบ่แม่นหม่ำกินเด้
โอ้ ย กากรุ่นอยู่ว่ามันสิเอาหม่ำมาสู่กันกินเว้าไปนำ
บ่เด้
หม่ำเนี่ยคือแลน
แล่นเนาะบ้านนี้ต่อจากนั้น
ยังงานเขาขายน้ำมันทางนี่
อันหน้าข่อยมันสิมันสิไปจังสี่แม่นบ่มาส่งเฮียนพ่อใหญ่นี่
เออ
มันสิมีแยกแต่ว่าทั้งเทิงทั้งใต้มันมันสิมีเฮียนคนพร้อม
นะ น้ำมัวเรียกอะไร
หลายหนามก็หลายหนามค้อม
น้ำค้อมน้ำมัวเลียหูจักว่าต้นน้ำมัวเลีย
อืม บ่ หูจักอยู่หนามค้อม
น้ำน้ำมัวเลีย
เออ
แจ้งสนามของเป็นแมว
เออ ต่อจากนั้นข่อยบ่พาดอนผู้ตาข่อยมาหิมพิมพ์คุ้ยมันบ่ไปกะสร้างข่อยสิผูกเสียกมันข่อยสิจูง้เบิดไปหุ่นเลยข่อยย่าน
โอ ป้าจูงยางเอา
โอ้พาจูงยัง ข่อยสิจูงเออปานเออเบาแล้ว <laughs> บ่ย่าน
คือบ่ถามว่าเอ้ยชูเห็นหยังกูคือบ่เห็นหยังคือบ่ว่า
บ่
คือบ่ด่าเอานี่คือ
เอ้า เจ้าอัน
คือบ่ให้ในจังหวะนั้นเอา
คันคันมีหมู่เขาข่อยเขาอยู่
หูจักบ่ล่ะ งัวมันตื่นมันแหงเอาไปยากยังสิมาเฮ็ดพ่อพ่อแพ้แพ้แทนที่สิมาจูงซอยกันอย่ามาจัดงัวจัดควาย
เออ ว้ายนอกจากนั้น
คือบ่ให้เอาแน่
คันข่อยไปผู้เดียวบ่ คันข่อยไปผู้เดียวบ่ข่อยบ่พาจักเสียข่อยย่านพี่หลวง
แม่นบ่
ข่อยต้องจูงคุ้ยเบิ้นไปส่งพุ่นเขาจะว่าไม่ไง อันหน้าเจ้าเขาว่าเจ้าบ่พาดอนน่ะบ่ข่อยย่าน คันข่อยมีหมู่เข้าไปดอนข่อยเข้าอยู่คันข่อยบ่มีหมู่ข่อยบ่เข้าข่อยย้านแม่ใหญ่เหลียวหยอกข่อยข่อยว่า
เอ
แม่ใหญ่อันนั้นเพิ่นตาย
อย่าน ย่านเพิ่นหยอก
อัน ยมงานั่นเนาะงาไก่สู้ฟาดดินอยู่สิจอย ฟาดเฮมเฮมแต่ว่าบ่เห็นคนเนาะ
สั่งว่าหัก
เพราะก็ว่าผีหลอกตัว
สั่งมาว่าเพราะมันหักลงมาตายบ่เอาช่วงนี้ลูกค้าก็มาหลายแล้วครับก็ขอจบรายการ จี้ลิกจอกหลอกสอบผู้เฒ่าไปเรื่อยจบรายการไปซ้ำนี้ก่อนครับ
สอบ สอบ
อำลาพาจากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ